ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองมาแวว <laughs> ใครมีกระโถนไม่ต้องเอามานะครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run รวมไปถึงคิดไม่ออก Channel นะครับ โอ้โห วันนี้มาเจอกับผมอาเขตจากช่องอาเขต Run นะครับ แน่นอนฮะ ว่ามีเรื่องราวดีๆ จาก feature card ที่จะมาให้เราเปิดในแพ็คที่จะมาถึงนี้ของ PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด <laughs> มันเป็นอะไรที่คึกคักซะเหลือเกินนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องแบบกระชุ่มกระชวยกันสุดๆนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เราจะมารีวิวค่าพลังเลเวลตันของทีมไอ้ปืนโตกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นทุกคนครับ อย่างเช่นเคยครับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พูดคุยทักทายกันสนุกสนานขำๆแบบพี่แบบน้องนะครับ อย่าดราม่าขอร้อง <laughs> เดี๋ยวผมไปอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์กันทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ใครที่มีจิตศรัทธาแหมเอาบาปบุญคุณโทษมาขู่กันเลยทีเดียวนะฮะทั้งสองช่องทางอย่าลืมไป subscribe ให้ด้วยนะครับทั้งช่องคิดไม่ออก Channel แล้วก็ช่องอาเขต Run ช่องหลักของผมนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นครับวันนี้เรามารีวิวค่าพลังของทีมอาร์เซนอลนะฮะในแพ็คนี้มาเก้าคนและไม่แน่นะครับว่าตัวใดตัวหนึ่งในแพ็คนี้นะฮะจะมาให้เราเปิดโดยการใช้อีกัวน่าพามอีพรพามอีพอยพามถูกแล้วโอ้โหมุกอะไรสามบาทห้าบาทก็เล่น <laughs> เรามาลุยเลยละกันนะครับว่ามีใครมาบ้างสำหรับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเริ่มกันที่กองหน้าฟันปีศาจอย่างโอบาเมยังครับ status ตันที่ เก้าสิบหก อายุ สามสิบเอ็ด ปีจากประเทศกาบอง และดูตำแหน่งการยืนครับ โอ้โห หน้าเป้าหน้าต่ำตัวรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวาริมเส้นซ้ายขวาก็ยังได้อยู่นะฮะ ถือว่าสารพัดประโยชน์อีกหนึ่งคนครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบเก้า Finishing เก้าสิบสาม Kicking Power แปดสิบหก เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ จ่ายสั้น เจ็ดสิบเจ็ด จ่ายไกล เจ็ดสิบแปด นะฮะ การควบคุมบอล แปดสิบเก้า เท่ากันกับการเลี้ยงนะฮะ ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบแปด balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ ความเร็ว เก้าสิบเก้า ครับ ออกตัว เก้าสิบแปด นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกาย เจ็ดสิบเก้า ความอึดของร่างกาย เก้าสิบ ครับ ลูกกลางอากาศอยู่ที่ แปดสิบสี่ แล้วก็การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับมาถึงทางฝั่งของผู้รักษาประตูอย่างเลโน่กันบ้างครับ status ตันที่ เก้าสิบสาม นะฮะ อายุ ยี่สิบแปด ปีจากเยอรมนีครับ ค่าพลังที่น่าสนใจก็จะเป็น Kicking Power แปดสิบแปด นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบห้า การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ และมาดูค่าพลังในส่วนของ Goalkeeping ครับ สมาธิต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ การจับบอลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ การเคลียร์บอลอยู่ที่ เก้าสิบสาม ปฏิกิริยา เก้าสิบเก้า เต็มนะฮะ รวมไปถึงการยืนตำแหน่งก็ เก้าสิบเก้า เต็มเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของตัวรุกทางฝั่งขวาอย่างวิลเลียนครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ สามสิบสอง ปีจากบราซิลครับ ตำแหน่งการยืนเนี่ยฮะสามารถเป็นหน้าต่ำแล้วก็ตัวรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวา มิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายก็ยังสามารถเล่นได้อีกด้วยครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ Finishing แปดสิบสาม Kicking Power แปดสิบสี่ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ จ่ายสั้น แปดสิบแปด จ่ายไกล แปดสิบแปด เช่นเดียวกันครับ ฟรีคิกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ลูกปั่นโค้งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ การเลี้ยง เก้าสิบหก อันนี้ค่าพลังสูงสุดของวิลเลียนนะครับ ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ออกตัว เก้าสิบสี่ นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายน้อยไปนิดนึงนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ ลูกกลางอากาศนี่แย่เลยนะครับ Heading Jumping เท่ากันที่ หกสิบห้า เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับอย่างซาก้าครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบแปด ปีจากสวิตเซอร์แลนด์ฮะ สามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางแล้วก็ถอยลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ Finishing เจ็ดสิบสี่ Kicking Power เตะแรงมากครับ เก้าสิบแปด นะฮะ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะครับ จุดเด่นอยู่ที่การจ่ายครับ จ่ายสั้น เก้าสิบห้า จ่ายไกล เก้าสิบเจ็ด นะครับ ฟรีคิกพอได้ครับ แปดสิบห้า ลูกปั่นโค้ง แปดสิบหก นะครับ ball control อยู่ที่ เก้าสิบ ครับ การเลี้ยง เจ็ดสิบเก้า ไม่ค่อยดีครับ ครองบอลไม่ค่อยเหนียวครับ เจ็ดสิบหก เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ ความเร็วไม่มีครับ speed เจ็ดสิบสาม นะครับ ออกตัวยิ่งช้าครับ หกสิบแปด นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ ลูกกลางอากาศก็ไม่ค่อยจะเด่นเท่าไหร่ครับ Heading อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ ค่าพลังเกมรับ เจ็ดสิบสาม การแย่งบอล เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมนี่อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับผม ในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับอีกหนึ่งคนครับ โทมัส พาเต้ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากกาน่าครับ ดูตำแหน่งการยืนครับ ตรงกลางนี่สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลาง มิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นฝั่งขวา แล้วก็ถอยลงมาเป็นกองหลังฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ Finishing เจ็ดสิบเจ็ด Kicking Power อันนี้ยิ่งเตะแรงไปใหญ่ครับ เก้าสิบเก้า และที่สำคัญเล่นได้ดีทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายสั้น เก้าสิบสอง ครับ จ่ายไกล แปดสิบเจ็ด นะครับ การควบคุมบอล เก้าสิบสอง ครับ การเลี้ยง แปดสิบหก ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบสอง แต่ว่า balance ของร่างกายไม่ดีครับ หกสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับ ความเร็ว แปดสิบแปด ออกตัว แปดสิบสอง นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบเอ็ด ความอึดของร่างกาย เก้าสิบสาม ครับ การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ลูกโหม่ง ลูกกลางอากาศ ลูกหัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ค่าพลังเกมรับ แปดสิบสี่ การแย่งบอลอยู่ที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ แปดสิบเก้า เช่นเดียวกันครับ มาดูในส่วนของเซนเตอร์แบ็กกันบ้างครับ กาเบรียลมากับยายว่าไปนั่นนะครับ <laughs> ชื่อจริงๆของเขาคือกาเบรียลดุสซันตุสมากับยาย โอ้โห ชื่ออ่านโคตรยาก <laughs> เรารู้จักกันสั้นๆในชื่อของกาเบรียลนะครับ status ตันที่ เก้าสิบห้า ครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีจากบราซิลครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบ ครับ Finishing หกสิบสาม Kicking Power เจ็ดสิบหก เล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะครับจ่ายสั้น แปดสิบเจ็ด จ่ายไกล แปดสิบสอง ball control อยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ การเลี้ยง เจ็ดสิบแปด ครองบอลเหนียวแน่น เจ็ดสิบเจ็ด เท่ากันกับ balance ของร่างกายครับ ความเร็ว แปดสิบห้า ออกตัว แปดสิบสอง ครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายนี่สุดยอดครับ เก้าสิบ เก้า นะครับ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ ลูกกลางอากาศทำได้เยี่ยมครับ เก้าสิบสอง นะครับ การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสาม ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เบียดแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ มาดูในส่วนของกองหลังฝั่งซ้ายกันบ้างครับ คีแรนเทียนี่ครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบสาม ปีจากสกอตแลนด์ครับ ตำแหน่งการยืนก็สามารถไปเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ รวมไปถึงตัวริมเส้นฝั่งซ้ายได้อีกด้วยนะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ finishing หกสิบแปด นะครับ kicking power แปดสิบหก เล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะครับ จ่ายสั้น แปดสิบสี่ จ่ายไกล เก้าสิบสาม ball control อยู่ที่ แปดสิบสี่ เท่ากันกับการเลี้ยงนะครับ ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบเอ็ด ครับ balance ของร่างกาย แปดสิบหก ครับ ความเร็ว เก้าสิบหก ออกตัว เก้าสิบสาม นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสาม ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ลูกกลางอากาศอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบหก ค่าพลังเกมรับ แปดสิบเอ็ด ball winning ก็คือการแย่งบอลอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ มาดูในส่วนของกองหน้าอีกหนึ่งคนจากอาร์เซนอลครับ แต่ละคนนี่ชื่อไม่โคตรไม่ธรรมดา <laughs> เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากประเทศอังกฤษครับ status ตันที่ เก้าสิบสาม นะครับ เล่นเป็นหน้าต่ำนะครับ หน้าเป้าแล้วก็ตัวรุกทางฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ เท่ากันกับ finishing นะครับ kicking power แปดสิบเจ็ด เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับจ่ายสั้น แปดสิบ จ่ายไกล เจ็ดสิบเก้า การควบคุมบอล แปดสิบเจ็ด การเลี้ยง แปดสิบเก้า ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบสี่ แล้วก็ balance ของร่างกาย เก้าสิบแปด นะครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ออกตัว เก้าสิบเก้า เต็มนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบเอ็ด แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ ลูกกลางอากาศใช้ได้เลยนะครับ heading แปดสิบสี่ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยครับสำหรับตัวนี้ฮะและมาถึงตัวสุดท้ายของแพ็คนี้อย่างโมฮัมเหม็ดเอเนลี่ครับ มิดฟิลด์ตัวรับจากอาร์เซนอลครับ status ตันที่ แปดสิบเก้า ครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีจากอียิปต์ครับ ในตำแหน่งการยืนก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ สามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางแล้วก็ถอยลงไปเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วยครับ ค่าพลังเกมรุกกับ finishing เท่ากันที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ kicking power เก้าสิบสอง เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จ่ายสั้น แปดสิบเจ็ด จ่ายไกล แปดสิบสี่ การควบคุมบอล แปดสิบสาม การเลี้ยง เจ็ดสิบแปด ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบสอง เท่ากันกับ balance ของร่างกายครับ ความเร็วนี่ไม่มีครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ออกตัวยิ่งช้าหน่อยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบเอ็ด ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้เหนื่อยยากนิดนึงนะครับ ลูกกลางอากาศก็กลางๆไม่ค่อยดีครับ เจ็ดสิบสอง นะครับ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบสาม ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ แปดสิบหก การแย่งบอลอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เท่ากันกับความกระตือรือร้นต่อเกมครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลจากทีมอาร์เซนอลที่จะมาให้เราเปิดในแพ็คที่จะถึงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ มีใครที่อยากได้นะครับชะไม้ชายตามองไว้ก่อนเลย และที่สำคัญเตรียมทองไว้ให้เพียบผมบอกเลยนะครับ ตัวจำๆทั้งนั้นนะฮะพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ มีข้อความไหนที่อยากจะเพิ่มเติมเสริมแต่งก็ทักทายกันเข้ามาได้เลย พูดคุยกันสนุกสนานขำๆแบบพี่แบบน้องและเช่นเคยครับ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ให้กับคิดไม่ออก Channel แล้วก็ช่องหลักของผมอย่างอาเขต Run ไว้ด้วยละกันนะครับ กราบงามๆทุกคนเลยที่มีน้ำใจให้แก่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วคลิปหน้าปะกันใหม่สวัสดีมากจ้า